เออมันเจ้ามาทางพี่ เออ เออ
เรียบร้อย
เจ้าไปอยู่หยังวัด3 ปี
ไปอยู่วัดก็คือไปทำใจค่ะหาที่พึ่งทางใจ
เป็นหยังคือ
เพราะว่าไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่ค่ะ เคยมีอดีตสามีเป็นคนเยอรมัน
อ๋อ
เขารักเรา แต่เขาไม่ได้รักครอบครัวเรา มันก็ถึงจุดที่เราจะต้อง
โอ
ถอยกลับมาหาครอบครัวแยกทาง
้ข้อยสิให้โอ้ แล้วไปได้ผัวอยู่นั่นจักปี
ได้ผัวบ่ถึงปีได้ผัวอยู่นี่แหละก็แต่งอยู่เนี่ยแต่งอยู่บ้านที่เนี่ยบ้านที่ระยองนี่
เหรอ
ก็เลย มันบ่โอเคไปนำกันบ่ได้ก็เลยบ่เสียเวลา
ก็เขากลับประเทศเขา
ยังเขายังอยู่นี่
ฮะ
เขาอยู่นี่
เขายังอยู่นี่แต่
เขายังอยู่นี่ตอนไปใหม่ๆเขาก็จะตามมาเอาแต่เราไม่กลับมา
โอ้ไปพ้อกันอยู่ไส
เขาบ่นี่แล้ว รักออนไลน์แต่เจอกันไป คบกันไม่ถึงเดือนแต่งงาน
เหรอ
ด้วยความที่
เขาไปแต่งเฮ็ดนี่บ่
แต่งก็ได้สินสอดสินหยัง
จักบาทได้จักบาท
6 หลักไม่ระบุชื่อแต่ว่าเงินสินสอดบ่แตะให้พ่อแม่
โอ้ย
เพราะว่าในส่วนนั้นน่ะคือเรารู้สึกว่า
อ๋อ
เป็นการพ่อแม่
พอบัดนี้พอ บ่สมหวังแล้ว เราก็ ผู้ชายบักหลายไปงึดหยังผู้เดียว
แม่นนั่นล่ะก็เลยเริ่มต้นใหม่ไม่เริ่มต้นด้วยกันแล้วนะเริ่มต้นด้วยกันนี่แล้วไป
เออ เออ
ทำงานอีกไปทำงานโรงแรมอยู่ภูเก็ตอีก ไปบอกเขาว่าจะไปหาคนใหม่
เออ
เจอคนใหม่แต่มันบ่ได้ดีส่ำบ่ดีกว่าคนเก่าอะเราสิเอาไปหยังก็เลยใช้ชีวิต
เออ
หลังจากนั้นก็หันเหเข้าวัด
เข้าวัด
3 ปี
3 ปี
3
ไป บวชชีนี่บ่ห่มนุ่งขาวห่มขาวนี่บ่
ใช่หนุ่มขาวห่มขาวก็ศีล 8นะ
อยู่วัดไส
อยู่แถวบ้านลุงพลน่ะ สำนักปฏิบัติธรรมใช่
อ๋อนู่นน่ะไอ้ มุกดาหารพู้นน่ะ
แถวแถวดงหลวงมุกดาหาร yes
ป๊าด
3 ปีไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะอยู่วัดได้เนี่ยไปเนี่ย
เออๆๆๆๆ
บางคนไป 2-3มื้อนั้นแต่พอมันอยู่แล้วมันเบาสบายอยู่นั่นก็ไม่ได้คิดอะไรมากตอนนี้รู้สึกว่าโอเคแล้ว
เออ อา
ได้ออกมา
โอ้เนาะครับ
วิถีชีวิตคนเรามันบ่ได้ <chuckles> บ่ได้สน
บัดนี้ ยังที่ยังเดินสายฝอคือเก่าบ่ตอนนี้
ฝอบ้างไทยบ้างแต่ไทยพอแล้วไทยเคยมีค่ะ
ไทยพอแล้วเหรอไทยมันหำน้อยบ่
ไม่หำน้อย ถ้า โอ๊ย พูดละเอียดแล้วเหรอ ถ้าเทียบไทยกับฝรั่งฝรั่งมีข้อดีตรงที่
<laughs> เออ
ฝรั่ง ฝรั่งอะเขาลีลาดีกว่า
ลีลาดีกว่า
ขนาดได้กว่า
อา
แต่ว่าถ้าเอา ความอารมณ์ร่วมอะของกะเทยอะของคนกะเทยไทยอะ
อา อา
ผู้ชายไทยจะมี อารมณ์ร่วมมากกว่า
อ๋อฝรั่งมันใหญ่ได้ใหญ่อย่างเดียวใช่ไหม
อืม ใช่ มันคนละฟีลกัน
เออ แล้วตอนนี้สายฝอกันยังหาอยู่
ก็ยังมีเข้ามา
แล้วไม่กลัว ช้ำรักอีกครั้งเหรอ
คือไม่เราแข็งแกร่งแล้วออกมาจากวัดเรารู้แล้วว่าเออมันไม่มีอะไรจีรังแน่นอนแต่ถ้ามีเข้ามาแล้ว
อ๋อ
support เรา support ครอบครัว support ในที่นี้ไม่ได้ต้องแต่ต้องเรื่องเงินทองนะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
support ความรู้สึก support
อ่าก็คือขอให้รักครอบครัวเราด้วย
ใช่ ยอมรับครอบครัวเราละไม่ใช่ว่าเอาแต่เราแต่คนเก่าก็ดีถามว่ามันรักเราไหมรักมันยังจะไปเอาคืนแต่
ขออ่า อ่า
เรื่องมันแดงแล้วครอบครัวขีดเส้นตายว่าไม่เอาคืนก็คือ
อ่า โอ้สิให้น้ำ
<laughs> เด้อตอนนี้โอเคแล้วค่ะก่อนหน้านี้ก็แย่ตอนนี้โอเคแล้ว
เหรอ ตอนนี้เข้าวัดแล้วรู้ผิดรู้ดีรู้
ใช่ค่ะ
ชั่วกันหมดแล้ว โอ้ ดีแต่ว่า ถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจเนาะ
ชีวิต ชีวิตแข็งแกร่งขึ้นเยอะแล้ว
โอ้หาเอาไหมฝรั่งมืดว่าอยาก
ค่ะค่ะ
ไปพัทยาพัทยามีบ่
อืมบ่เอาตรงๆอันนี้ถ้าเรื่องจริงนะ
อ่าอ่า
ส่ำสิหาแฟนน่ะ
อ่า
มันหาบ่ยากแม่นหามื้อนี้มื้อคืนได้แต่ว่าถ้ามันสิหาคนที่แบบคู่ชีวิตที่มันสิ
อ่า แมนแมนแมน
ฮัก support ครอบครัวหลักๆเพราะว่าสังคมคนไทยกับสังคมฝรั่งมันต่างกัน
ผมก็มีเพื่อนเพื่อนที่เป็นเหมือนเจ๊แหละแต่ว่าเขาเป็นเหมือนเขาไม่ได้แต่งตัวแบบนี้ไงเขาจะเป็นชายรักชายไง
อืม อืมหัวโปกไร้ดมมันคง
อ่าอ่าอ่า
อันใดได้ดีก็ได้ดีนะ
เออเขาก็ได้
มันจะมีเขาเรียกว่า มันจะมี type เขา type
อืม
อย่างคน นั้นน่ะเขาจะชอบแบบสไตล์อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ตัวเล็กๆแต่ว่ายังดูเป็นผู้ชายอยู่ยังดูเนี่ยไม่ต้องมาแต่งหญิงอย่างผู้ชายฝรั่งที่มีเมียมีอะไรมาแล้วแต่พอเขามาลองอย่างเงี้ยเขาติดใจเขาก็เอาแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าฝรั่งเขาไม่ออกอาการใช่ไหมแต่ว่าเขาก็เป็นใช่ไหมเป็นเยอะมากด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าไม่เป็นเขาเรียกว่ารสนิยมทางเพศ
ฝรั่งอ่ะ เหรอ
ที่จริงเขาก็แค่ผู้ชาย
เรื่องของ อย่างเช่นบาเจเนี่ยโอ้ผมเคยไปนะอยู่พัทยาเคยเข้าไหม
อืมอืม
โอ้โหฝรั่งมีแต่แบบหล่อๆเลยอ่ะ
ใช่ๆแล้วก็เป็นเกย์ใช่ไหมเออมันมีหลายประเภทอย่างฝรั่งชายแท้ก็มีอย่าไปเหมารวมมันก็เหมือนคนไทยอย่าไปเหมารวมอะไรทุกวันเนี้ย
อ่าอ่าอ่า เออ เหรอ ใช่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 
เพราะแต่บางคนเขาก็ ยังไงล่ะ เขาเอาผู้หญิงมาเยอะเขามาเจอแบบเนี้ย
อืม
เพศอย่างเงี้ยมัน full option ของผู้หญิง
แล้วสิ เริ่มสิ มองคนใหม่ยังตอนนี้
เปิดรับ
หรือว่าหากินเรื่อยๆเยอะตอนนี้ พอได้อยู่ได้กินว่าตอนนี้
บ่ได้ปิดกั้นมันก็มีคนหนึ่งคล้ายๆว่าสถานะตอนนี้เป็นแค่ best friend
อ๋อ
ไม่ได้เจอกันไม่ได้นี่เนี่ยโทรศัพท์
แต่เป็นฝรั่งใช่ไหม
ใช่โทรศัพท์เครื่องใหม่เนี่ยเขาก็เหมือน
เหรอ
support ตั้งแต่อยู่ในวัดแล้วเขาก็ support ด้วยการที่คุยกันถูกคอเขาเอ็นดูเราที่ว่าเรา
อ๋อเหรอ อ๋อ
อาจจะเป็นคนกตัญญูกับพ่อกับแม่แค่พูดคุยนะยังไม่ได้เจอกันยังไม่ได้
อ่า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  ใช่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 
มีสัมพันธ์ลึกซึ้ง
อ่าเดี๋ยวเขาตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนอยู่ที่ต่างประเทศหรือว่าอยู่
แต่เขาก็ support เล็กๆเขาอยู่ที่ไทยเป็นครูสอนภาษา
อ๋อที่ไทยเหรอ
แต่ยังไม่มีโอกาสได้เจอกันแต่
อ๋อ อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ นี่ฝรั่งชอบเลยครับผิวแบบนี้โอ้ผิวงามครับเนียนเฮ้ยคุณนะครับเบิ้ง
อาบแดดทุกวันค่ะไม่เคย
แต่งตัวอย่างสวยนุ่นขายลอตเตอรี่อย่างเท่เลย <laughs> อีหลีโอ้สุดยอดอีหลีผมยอมรับเลยครับ
ค่ะ
ก็คือเขาหาอยู่หากินเนาะ
จ้า
ที่อยู่ในสภาพเพศแบบไหนคือเขาก็หาอยู่หากินคือเก่าไหมแม่นบ่
ค่ะ
สุดยอดอะแบบนี้แหละแห่งแต่เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ดีพร้อม
จริงนะ
นะเป็นไข้เป็นป่วยหยังเนี่ยผมก็อยากได้ผู้หนึ่งคือกันได้แบบนี้ไหม
ถ้า
อยากได้อยู่เลย
มาเป็นน้อง ไม่ได้มาเป็นน้องเป็นนุงแล้วได้มาเป็นบ้านน้อย
เอา
ไม่ถามอีหลีจากความรู้สึกลึกๆเออเข้าใจคำตอบแล้ว
อืม ก็คือ
พอมัน take care ดีมัน กระเทยมีข้อดีอย่างหนึ่ง
อ่าเขาอ่า
กระเทยมีข้อดีอย่างอะไรรู้ไหมมันมีสองเพศในตัวคนเดียวมันเลยเข้าใจถึงความรู้สึกของผู้ชายเข้าใจถึงความรู้สึกของผู้หญิง
อ่าใช่ นั่นแหละ
แม้กระทั่งเกิดเหตุอารมณ์นะเกิดเหตุล่าสุดนี่แหละ
อ่า
น้องกระเทยด้วยกันอันนี้พูดเป็นวิทยาทาน
อ่า อ่า
ผัวของน้องผู้หญิงอ่ะเขาชอบแบบนี้
อืม
มันเคยมาแบบนี้มันว่าผู้ชายกระเทยอะ ปฏิบัติพัดวีนางได้มอบความสุขให้นางเต็มที่ก่อน
อ่า
เมียเขามันก็เลยแอบเขาก็กินกันก่อนแล้วล่ะแล้วทีนี้
อ่าอ่า
เขากลับมากินกันอีกรอบเราก็เห็นเหตุการณ์แต่ทีนี้เรื่องมันแดงเนี่ยเขามาตาม
อ่า โอ้ย ผิดศีลตัวนั้น
ผิดศีลนั้นนะมีเขามาตามยังโชคดีที่นี่แต่กลายเป็นกระเทยแทนที่จะโกรธนะนี่นะเมียเขาก็มาตีกลายเป็นเราเห็นใจผู้หญิงไหม
อ่า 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 อ่าอ่าอา
ถ้าเป็นบางคนนะแต่อันนี้ไม่ได้เหมารวมบางคนก็จะมีมันจะมีอีกคนหนึ่งเขาเหมือนกับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า ครับ
คล้ายๆเขาไม่ได้แคร์ความรู้สึกของน้องผู้หญิงอ่ะก็ช่างสิผัวเธอมาหานี่ได้อีก
อืม
แต่อันเนี้ยกับคนที่มาด้วยยังแคร์ความรู้สึกของน้องแหม
อ่าแล้วพักอยู่ไสนี่
พักแต่ก่อนพักอยู่หมู่บ้านเป็นที่ลมอยู่กับครอบครัวตอนนี้เอามาหาอยู่ตัวเองสาลีรัตเกตตรงข้ามปตท
อ๋อเป็นบ้านตัวเองใช่ไหมหรือว่าเช่าห้องอยู่
ตรงข้ามตรงนี้ออกมาเช่าห้องคนเดียวมันอิสระกว่าแต่ว่าก็ยังไปหาแม่หาหลานอยู่
อ๋อเช่าห้องอยู่จะได้อ่า ก็คือเราขายลอตเตอรี่
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีอาชีพอื่นบ่
ไม่มีก็มีก็พอเอาพอดูแลตัวเองได้
ไม่มี อ่า อ่าดูแลตัวเองได้ก่อนเนาะเดี๋ยวก็รอ แฟนฝรั่งสิสักคนดีๆเนาะเข้ามาในชีวิตเนาะ
ถ้า
อ่าผู้มีหลายคนที่เขาได้ดิบได้ดี
ถ้าดี ใช่
โอ้ย
มี
เพื่อนอยู่ต่างประเทศได้แบบเป็นแบบนี้แหละโอ้โหแบบอย่างรวยเลยอ่ะ
ต้อง โชคด
อืม
ีจริงๆจะมีแต่บางคนก็ได้บางคนก็ต้องดิ้นรนมากๆนะถึงจะมีบางคน
ใช่ใช่ใช่เขาเอาไปอยู่นู่นเลย อ่า มักบ่น่ะจังซั่นน่ะ
อันไหนฮะ
มักบ่น่ะ
ชอบความเรียบง่าย แต่ว่าถ้าสเปคอีหลีกอะมันจะมีไทป์ของใครของมันแม่นบ่ลางคนก็มัก
อ๋อ อ่า
แบบดิบๆเถื่อนๆบางคนก็มักอันนี้มัก
เออประเทศว่ามักบ่เนี่ยบักเทื่อนๆนั่นน่ะเนี่ยๆบักเนี่ย
เอาสไตล์ลูกคุณหนู
<laughs>
สไตล์แนวลูกคุณหนู
เออ
ลูกคุณหนู
อ่ะโอเคสำหรับขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับการมาให้
จ้าขอบคุณหลายๆ
วิทยาทาน <coughs> ในเรื่องของ
<laughs> โอ้ย
ในจุดนี้เนาะ บ่เคยเห็นเราเด้ครับเนี่ยบ่เคยเห็นเอื้อยเราเราก็มาคุยน้ำดี ก็เลยอุดหนุนลอตเตอรี่ไป
ขอบคุณนะคะที่ช่วยอุดหนุนนะ
4 ใบ เดี๋ยวถ้าถือแล้วผมส่งบักต้นไปขัดดอกเจ้า
โอเค
<laughs> โอเคขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ